โชเฟอร์ ไปถนนหวยหนาน เพราะงั้น คุณอยากไปบ้านกินฉันที่บ้านฉันไหม ว่าไงทนายเซิ่ง ทนายเซิ่ง เออลูก อาเยี่ยนเธอเมาแล้วนะ แต่ยังคิดถึงฉันทั้งหัวใจ เธอรักฉันมากขนาดนี้เลยเหรอ คำพูดของคุณไม่เหมือนก่อนหน้านี้เลย แน่นอนเพราะฉันไม่ใช่เขา ฉันรู้ตั้งแต่วินาทีที่พวกเราเลิกกัน เธอลบฉันออกไปจากโลกของเธอแล้ว ลบเหรอ จะเป็นได้ยังไง ฉันชอบคุณออกขนาดนี้ เซิงเซียน คุณผู้ชายคุณกับแฟนรักกันจังเลยนะครับ ขอบคุณ ก่อนหน้านี้เธอเป็นแฟนฉันจริงๆ เพียงแต่ตอนนี้พวกเราต่างเย่อหยิ่งเกินไป สมัยม.ปลายเธอที่ภายนอกดูเป็นคนเย็นชาแต่จริงๆแล้ว มีจิตใจอบอุ่นเหมือนกับหงส์ขาวที่เย็นชาและหยิ่งผยอง มีแต่ฉันที่ได้เห็นอีกด้านที่ซ่อนไว้ของเธอ ลู่จิ่งเยี่ย เธอเป็นแฟนฉันได้ไหม ฉันถนอมความรักครั้งนี้ระมัดระวังและหวงแหน แต่ความเย่อหยิ่งที่แฝงอยู่ภายในทำให้เวลาพวกเราเผชิญหน้ากัน ความแตกต่างจึงไม่มีใครยอมก้มหัวให้ใคร ฉันคิดว่าตัวเองไม่มีทางเสียใจทีหลังเพราะงั้นเลยจากไปด้วยความโกรธ แต่ต่อมาวันคืนที่ฉันอยู่ต่างแดนมักมีใบหน้าของเธอปรากฏขึ้น ในความคิดเสมอ ฉันคาดหวังให้เธอมาหาฉันและเตรียมพร้อมจะกลับไปทุกเมื่อ แต่ข้างกายเธอกลับมีคนอื่นแล้ว ฉันตั้งคำถามตัวเองนับครั้งไม่ถ้วน ถ้าตอนนั้นฉันไม่จากไปผลลัพธ์จะแตกต่างออกไปหรือเปล่า เซิ่งเซียน เซิ่งเซียน หืม ในที่สุดก็อยู่สักที อาเยี่ยน ทุกคนต่างบอกว่าความชอบแท้จริงคือการทำให้คนที่ชอบมีความสุข ฉันโน้มน้าวตัวเองซ้ำๆว่าควรทำให้พวกเธอสมหวัง แต่ฉันก็ทำไม่ได้ ฉันไม่อยากปล่อยเธอไปทั้งแบบนี้ งั้นฉันก็ทำได้เพียงทำเรื่องที่ต้องขอโทษเธอ ฉันตั้งใจจะแย่งเธอกลับมา